พี่น้องเอ้ย ฝนตกพากันมาบัดมาพ้อเห็ดปวกจ้ะพี่น้อง แต่ว่าจักสิได้น้อยได้หลายบ่ฮู้นี่ ดอกนึงเห็นอยู่บ่ เออ นั่นล่ะ เห็ดกำลังแทงขึ้นนะ โอ้ย ดอกกะดำดำ แนมจนบ่เห็น กุดว่ะ เอ้ย พี่น้องเอ้ย แมงกิน มันหมานเด้อ เจ้าที่เจ้าทาง ลูกหลานมาขอเอาเห็ดอีกจักมื้อหนึ่ง เอาใส่ตาเพิ่นเด้อ ของเขาสิเอาใส่เห็ดอันละ เห็ดเขาไข่ มา กิมมา กิมมา แสดงว่าหมู่ต้องออกย้ายไว้ทางพุ้น เพราะว่าข้อยเห็นอยู่พุ้นดอกหนึ่ง โอ้ย นี่ โอ้ย
แมงกิน
แมงกิน แมงกินก็บ่เอาไว้เพิ่นซะ ขามัน เอาแต่ดอกที่เฮาเอาได้ นี่ น้องๆ เนี่ย แมงกิน เอ้า เก็บใส่ตาเพิ่น ขนก็เหยาะแยะๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ แนมบ่เห็นแล้วเว้ย เบิ่ง เบิ่งติละ เพิ่นกำลังแทงขึ้น โอ้ โอ้ นี่เด้ โอ้ย
ในมือน่ะ
แนมบ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ หน่อยแฮง หน่อยคัก โอ้ ว่าแล้ว ว่าแล้ว กำลังแทงขึ้นเลย ขนกันอีก นี่ นี่แหละเห็ดตาบ เห็ดถาบปูไต <laughs> เอ้า ใส่กะต่า
โอ้ มื้ออื่นก็สิแทงขึ้นได้
เก็บเอา เก็บเอา มันยังตก
เก็บอยู่แบบนี้
นี่อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง นี่ ฝนกะตกแฮงขึ้นแฮงขึ้น ตายแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ตายแล้วพี่น้องเอ้ย หน้ากล้องก็เปียกหมดแล้ว เป็นตาถ่ายบ่ได้ <laughs> โอ้ย ฝนตก ฝนตก เห็ดปวกก็มักออกตอนฝนตกเนาะ โอ้ย ดอกนี้คืองามแท้ งาม งาม ใส่ละ หมู่แรกเฮาได้หลายบ่ นั่นพี่น้อง มันๆ เก็บ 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 นี่แหละ เห็ดตาบน้อย เพิ่นว่าได้ ว่าเป็นเห็ดตาบใหญ่ได้ เห็ดตาบ พอได้ม่วนแล้วบัดนี้เด้อ ส่ำนี้ก็พอได้ฟ้อนใส่อยู่เด้อ เด้อ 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 ไป บัดนี้พี่น้องไปหาหมู่ใหม่ อู้ งามแฮง ผลงานของเฮามื้อนี้ก็เต็มตาจูโก้ ถ่ายแหน่บ่ได้ถ่าย หลายแต่บ่ได้ถ่ายนั่นล่ะพี่น้อง โอ้ย หมานคักบ่ข่อย หมานๆ จ้า